สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาชมกันต่อครับเรื่องของข่าวสารทางด้านวงการทหารครับข่าวนี้ก็จะมาจากในโซนของยุโรปมันก็จะมีความเกี่ยวดองกันอยู่บ้าง ในแง่สงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครน จนทำให้ชาติพันธมิตรนาโต้หลายชาติครับก็ต้องทำการอัปเกรดกองทัพของตนเอง ให้มีความปลอดภัยมีมาตรฐาน แล้วก็มีจำนวนมากยิ่งขึ้นครับ หนึ่งในนั้นก็คือประเทศที่มีพรมแดนติดกับยูเครน ก็ถือว่า เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงอันดับสอง ทุกประเทศครับที่มีพรมแดนติดกับยูเครนเนี่ยมีความเสี่ยงและก็ทุกประเทศครับที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียเนี่ยก็มีความเสี่ยง เป็นอันดับที่สอง และอันดับที่สามก็คือประเทศที่ห่างจาก ประเทศตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นประเทศที่มีความเสี่ยง เป็นอันดับที่สองเนี่ย ก็ต้องหามาตรการในการป้องกันตนเองอย่างมากที่สุดครับ โรมาเนียดูแล้วก็มีความโดดเด่นโปแลนด์ก็ถือว่ามีความโดดเด่น สองประเทศนี้ครับมี เม็ดเงินด้านของกลาโหมเนี่ยค่อนข้างจะพอประมาณแต่ว่าโปแลนด์เนี่ยมีมากที่สุดครับ โรมาเนียได้มีการเสริมเขี้ยวเล็บใหม่ ก็คือการปัดเอาเครื่องบินในสมัยโซเวียตเก่าเนี่ยออกไป เช่นเครื่องบินตระกูลมิกทั้งหลายนะเป็นรุ่นเก่าๆแล้วเอาออกไป แล้วก็ถูกแทนที่ด้วย เอฟ สิบหก มือสอง ที่ถูกขายจากชาติพันธมิตรตะวันตก ในราคาที่ประหยัด ทีนี้การมาของ เอฟ สิบหก นั้นก็นำมาเพื่อการป้องกันน่านฟ้าครับใช้ในภารกิจการป้องกันภัยที่มาจากเครื่องบินขับไล่ ในฝั่งรัสเซีย เพราะฉะนั้นอาวุธ ที่เขาต้องการครับนำมาติดตั้งบริเวณปลายปีกใต้ปีกมันจะต้องมีความน่าเชื่อถือและทรงประสิทธิภาพสูง ท่านผู้ชมฮะ โรมาเนีย เขาได้มีการไปร้องขอซื้อมิสไซล์อากาศสู่อากาศในพิสัยกลาง หรือว่า บี วี อาร์ รุ่นหนึ่งที่มีชื่อว่า เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม แต่ว่ามันเป็นรุ่น ซี แปด หรือบางทีจะเรียกว่าเป็นรุ่น ดี มิสไซล์ตัวนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศสหรัฐ กองทัพอากาศสหรัฐ จะนำเอามิสไซล์ตัวนี้ที่มีความน่าเชื่อถือสูงแล้วก็มีพิสัยการทำการไกลกว่าตัวเดิมๆนำไปใช้งานในกองทัพของตนเองแล้วก็เคยถูกใช้งานมาแล้วของจริง ในแถบของตะวันออกกลางสำหรับ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี แปด นำไปติดตั้งบนเครื่องบินแบบ เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ สิบห้า เอฟ สิบแปด เคยมีภาพปรากฏให้เห็น เพราะฉะนั้นรุ่น ซี แปด เนี่ยนะครับก็ถูกพัฒนาโดยบริษัท Raytheon เป็นคนพัฒนาขึ้นมา ในขณะที่ชาติที่ถือว่ายังไม่ได้มีภัยคุกคามมากอย่างประเทศไทยครับ แล้วก็ประเทศข้างเคียงเราเนี่ย มีดีที่สุดเลยฮะก็คือรุ่น ซี เจ็ด เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี เจ็ด แล้วไทยเนี่ยก็มีสองเวอร์ชันนะ มีทั้ง ซี ห้า และก็ ซี เจ็ด ซี ห้า เนี่ยก็มีพิสัยการทำการอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ มีบวกลบ ในขณะที่ ซี เจ็ด ดูแล้วน่าจะมีความทันสมัยกว่า ก็สามารถสอยเป้าหมายได้ไกลประมาณนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดีกว่า ซี ห้า ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ตัวเลขมีบวกลบครับ ในขณะที่ ซี แปด ดีกว่านั้นครับ ระยะที่ได้มีการเคลมเอาไว้ก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร แต่ว่าระยะนี้ครับดูแล้วไกลไม่มาก แต่อาจจะถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ได้ แต่ท่านผู้ชมครับ หากว่ามัน หนึ่งร้อยหกสิบ ก็จริงนะ แต่มันหวังผลได้ อาวุธของสหรัฐและก็ตะวันตกเนี่ยมันมีความแม่นยำสูงครับ ถ้าหากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับของรัสเซีย ของรัสเซียยิงได้ไกลกว่า แต่ในแง่ของประสิทธิภาพแล้วก็การชนเป้าเนี่ยบางทีเปอร์เซ็นต์ของมันเนี่ยของตะวันตกมันใกล้ก็จริงนะ แต่มันสูงกว่า มันจึงเป็นที่มาที่ไปฮะที่บอกว่ารัสเซียเองเนี่ยก็ไม่กล้านะที่จะนำเอาเครื่องบินของตนเองเนี่ยนำไปแลกกับ เอฟ สิบหก ของยูเครน ก็เนื่องด้วยว่าอาวุธของตนเองเนี่ยหากมีการปล่อยมาแล้วครับ แล้วถ้าหากว่ามันไม่โดนในดอกแรกดอกที่สองเนี่ยยุ่งเหมือนกันนะ แล้วก็ปล่อยให้ เอฟ สิบหก นะครับมันบินเข้าใกล้ซองอาวุธในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อไหร่นะ เครื่องบินรัสเซียเนี่ยก็อยู่ยากเหมือนกันครับท่านผู้ชม มันจึงเป็นที่มาที่ไปนะที่เครื่องบินทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะแลกกันอย่างมากมายนัก แต่สิ่งที่รัสเซียต้องการประสงค์ก็คือการใช้ เอส สี่ร้อย สอย เอส สิบหก เนี่ยฮะอย่างเงี้ยจะสร้างชื่อเสียงให้แก่รัสเซีย แต่ถ้าหากว่านำซูสามสิบห้าไปสอย เอฟ สิบหก ถามว่าชื่อเสียงมีไหมมันก็มีบ้างครับ แต่มันคงจะไม่เท่าไหร่อ่ะ ก็เนื่องมาจากว่าซูสามสิบห้าเนี่ยถ้าจะนำมาเปรียบเทียบกับ เอฟ สิบหก เอ บี ที่ยูเครนมีเนี่ยมันคนละเจนนะ เอากันตามตรง ซูสามสิบห้าเนี่ยมีความเหนือชั้นที่มากกว่า ถ้าคนเขามองเนี่ยเขาก็มองว่าโอ้มันก็คงไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดปกตินะ เครื่องบินที่มันมีความเหนือชั้นกว่า จะไปสอยเครื่องบินรบที่มันมีเทคโนโลยีที่มันล้าหลังกว่าเนี่ยมันก็มีโอกาสนะ แต่ว่าในทางตรงกันข้ามล่ะ แล้วถ้าหากว่าเครื่องบินที่มันล้าหลังเนี่ยสอยเครื่องบินที่มันมีความทันสมัยกว่าล่วงเนี่ยโอ้โหงานนี้เอาฮาเหมือนกันนะท่านผู้ชม มันก็เลยทำให้ชาตินาโต้หลายชาตินะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการที่จะมาช้อปปิ้งเลยฮะ มิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่นที่มันมีความทันสมัยหน่อยแล้วก็มีความน่าเชื่อถือได้ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของมิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี แปด นั่นเอง เพราะว่ามันสามารถเล่นงานเป้าหมายได้ในระยะนอกสายตาครับ ก็คือการใช้เรดาร์นี่แหละทำการค้นหาเป้า ก็เลยเป็นมิสไซล์ที่มีความปรารถนานะ ที่อเมริกาเนี่ยกำลังจะขายให้แก่พันธมิตรตะวันตก ก็เพราะว่าตะวันตกเนี่ยอาจจะมีภัยคุกคามโดยตรงจากรัสเซียก็ได้ มันจึงมีความจำเป็นนะครับที่สหรัฐอเมริกาต้องมีการเข้าไปติดอาวุธให้แก่ชาติตะวันตกเหล่านี้ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ